ค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนอยู่2เรื่องนะคะ ก็เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะ แล้วก็เรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ เมื่อเรามองสิ่งต่างๆ โดยมีวัตถุต่างชนิดกันมากั้นแสง จะทำให้ลักษณะการมองเห็นสิ่งนั้นชัดเจนต่างกันครับ โดยตัวกลางของเราจะมีอยู่ 3 ชนิดครับ
ค่ะ ตัวกลางตัวแรกนะคะคือตัวกลางโปร่งใสค่ะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนค่ะ เห็นมือคุณครูมิวไหมคะ
ค่ะ ชัดเจนไหมคะนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ
ตัวกลางที่2นะคะ คือตัวกลางโปร่งแสงค่ะ จะทำให้เรานะคะมองสิ่งต่างๆที่ไม่ค่อยชัดเจนค่ะ
นักเรียนเห็นมือคุณครูชัดไหมคะ หรือไม่ค่อยชัดเจนเลยนะคะ ภาพที่เห็นจะเห็นมือว่ามือของคุณมิวนะคะ มองเห็นค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
ค่ะ ตัวกลางตัวที่3นะคะก็คือวัตถุทึบแสงค่ะ ทำให้เรานะคะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆค่ะ
เห็นมือคุณมิวไหมคะ เอ๊ะ หายไปไหนเอ่ยนะคะ นั่นก็เพราะว่าวัตถุชนิดนี้นะคะ ไม่สามารถให้แสงเดินทางผ่านได้นะคะ เราจึงมองไม่เห็นวัตถุนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นใบกิจกรรมการทดลองเรื่องตัวกลางของแสงนะคะ ซึ่งหากดูในใบความรู้แล้วเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูมีตัวอย่างมาให้ถึง 5 ตัวอย่างนะคะ แต่ว่าในการทดลองนะคะ นักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองหาอุปกรณ์ในบ้านดูนะคะ แล้วก็นำมาทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูขวัญเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะนำวัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมากั้นแสงของไฟฉายค่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูแค่2ชนิดนะคะ ตัวแรกค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นชัดเจนหรือไม่ชัดเจนคะ
แสงที่ผ่านวัตถุเห็นชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ
เมื่อสังเกตแล้วนะคะ นักเรียนก็ตอบลงในใบงานได้เลยค่ะ ต่อไปตัวที่2นะคะ
ตัวที่ 2 เป็นลูกเทนนิสนะครับ เมื่อนำแสงผ่านตัวกลางนะครับ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ
มองเห็นไหมคะ
เห็นไม่เห็นก็สามารถบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมได้เลยนะครับ
ค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนอาจจะสังเกตเห็นวัสดุในบ้านของเราต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ทั้งในเรื่องของความแข็งสภาพยืดหยุ่นนะคะ การนำความร้อนการนำไฟฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาแนะนำตัวอย่างคร่าวๆในการทดลอง วัสดุต่างๆนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทำการทดลองตัวอย่างคร่าวๆให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งคุณครูจะนำกระดาษนะคะ แล้วก็
ตะปูค่ะ
มาทำการทดลองเพื่อทดสอบความแข็งของวัสดุนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการทดลองดังนี้ค่ะ
ค่ะ เราจะนำตะปูนะคะ มาขีดลงบนกระดาษค่ะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ค่ะ นักเรียนจะเห็นร่องรอยการขูดขีดบนกระดาษนะคะ
ซึ่งเกิดจากการนำตะปูไปขูดบนกระดาษค่ะ
จากนั้นนะคะ เราจะลองเปลี่ยนเอากระดาษมาขูดกับตะปูแทนนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เห็นร่องรอยอะไรบนตะปูไหมเอ่ยนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าการนำวัสดุสองชนิดนี้นะคะมาขูดกันเนี่ย การเกิดร่องรอยเนี่ยก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ตะปูเมื่อนำไปขูดกับกระดาษจะเกิดร่องรอยบนกระดาษ ส่วนกระดาษเนี่ยเมื่อนำไปขูดตะปูเนี่ยจะไม่เกิดร่องรอยอะไรเลย ก็จะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่า
ตะปูนะคะ มีความแข็งมากกว่ากระดาษค่ะ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของสภาพยืดหยุ่นนะคะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำนะคะ แล้วก็จะสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมของมันได้เองนะคะ เดี๋ยวคุณครูโจ้เนี่ยจะมาทำการทดลองคร่าวๆให้ดูนะคะ เพื่อไปเป็นแนวทางในการทำใบงาน การบ้านของนักเรียนค่ะ
ครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาทดสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุให้ดูกันนะครับ โดยชิ้นแรกก็คือหนังยางครับนักเรียนเห็นไหมครับ หนังยางมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เมื่อครูออกแรงกระทำกับวัสดุนะครับ เห็นไหมครับ ว่าหนังยางเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองครับ แล้วถ้าครูหยุดกระทำแรงกับวัสดุนะครับ หนังยางจะกลับมาคืนสู่รูปร่างเดิมนั่นเองครับ หรือเราจะใช้ฟองน้ำขณะที่เราออกแรงกระทำกับวัสดุนะครับ จะเห็นได้ว่าฟองน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง แบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเราหยุดออกแรงกระทำกับวัสดุ ฟองน้ำจะกลับมาคืนสู่รูปร่างเดิมครับ
การทดลอง เรื่อง การนำความร้อนของวัสดุ ทดลองและระบุว่าวัสดุใดเป็นตัวนำความร้อน หรือฉนวนความร้อน วัสดุอุปกรณ์ ชุดการนำความร้อน 1 ชุด บีกเกอร์ใส่น้ำร้อน 1 บีกเกอร์ ดินน้ำมัน วิธีการทดลอง นำแท่งวัสดุได้แก่ ไม้ แก้ว อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง มาประกอบเข้ากับชุดการนำความร้อน นำดินน้ำมันมาติดไว้ที่ปลายแท่งวัสดุด้านนอก ทั้ง 5 ชนิด จากนั้นเทน้ำร้อนลงในชุดการนำความร้อนให้ท่วมปลายแท่งวัสดุทั้ง 5 ชนิด สังเกตการเปลี่ยนแปลง การหลอมเหลวของดินน้ำมัน ที่ปลายแท่งวัสดุแต่ละชนิด ผลการทดลอง จากการทดลองสรุปได้ว่าตัวนำความร้อน ได้แก่ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียม ซึ่งทองแดงจะนำความร้อนได้ดีที่สุด วัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดี ได้แก่ ไม้ และแก้ว สรุปผลการทดลอง วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียมนำความร้อนได้ดี โดยทองแดงนำความร้อนได้ดีกว่าเหล็ก และอลูมิเนียม ส่วนไม้และแก้วนำความร้อนได้ไม่ดี แสดงว่าทองแดง อลูมิเนียม และเหล็ก เป็นตัวนำความร้อน ส่วนไม้และแก้ว เป็นฉนวนความร้อน
ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของวัสดุที่นำไฟฟ้านะคะ ในบ้านของเราเนี่ยต่างก็มีวัสดุมากมายหลากหลายชนิดได้นะคะนักเรียน ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าวัตถุชนิดไหนเนี่ยนำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้าบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทำการทดลองให้ดูทีละอย่างเลยนะคะ ว่าวัตถุชนิดใดบ้างเนี่ยนำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้าบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณครูอยากจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าการนำไฟฟ้าเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ1วัสดุที่นำไฟฟ้านะคะ ก็คือยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ2ฉนวนไฟฟ้านะคะ นั่นก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทดลองพร้อมๆกันนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ นักเรียนเห็นหลอดไฟไหมเอ่ยนะคะ นี่ก็คือ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่คุณครูจะเอามาทดสอบนะคะ เพื่อเราจะได้สังเกตเห็นได้ง่าย ๆ ว่าวัสดุที่เรานำมาทดลองเนี่ยนะคะ สามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้ไหมนะคะ ต่อมาก็จะเป็น แหล่งพลังงานนะคะ ก็จะใช้ถ่าน ซึ่งตัวนี้จะเป็นถ่าน 9 โวลต์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นสายไฟนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองให้ดูนะคะ โดยเริ่มจากวัตถุชนิดแรกค่ะ จะใช้ยางนะคะเดี๋ยวนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ ว่าหลอดไฟสว่างไหมเอ่ย
เราจะเอาครีมปากจระเข้นะคะมาหนีบหนังยางค่ะ
เป็นไงคะ หลอดไฟเกิดอะไรขึ้นไหมเอ่ย โอเคค่ะ ถ้าได้ผลอย่างไรแล้วนักเรียนบันทึกลงในตารางการทดลองได้เลยนะคะ
ต่อไปเป็น ทองแดงค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อใช้ทองแดงแล้วนะคะ เห็นอะไรเอ่ย หลอดไฟเป็นยังไงคะ
ต่อไปเป็นอลูมิเนียมนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนเห็นว่าไฟติดไหมคะ
ติดไม่ติดอย่างไรก็บันทึกผลได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือยางลบนั่นเองครับ
เห็นอะไรไหมเอ่ย
เป็นไงบ้างครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเอ่ย
ต่อไปเป็นไม้นะครับ นี่ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ต่อไปเป็นผ้านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ และสุดท้ายก็คือกระดาษค่ะ พบการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เราจะเห็นได้ว่านะคะ จะมีทั้งที่หลอดไฟสว่างแล้วก็หลอดไฟไม่สว่างนะคะ ยังไงนักเรียนลองบันทึกผลการทดลองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูที่แบบฝึกหัดหน้าถัดไปกันค่ะ ซึ่งจะเป็นการตอบคำถามที่คล้ายๆกับการทดลองนะคะ คุณครูคิดว่าน่าจะไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนอยู่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ จะมาทบทวนเรื่องคุณสมบัติของวัสดุนะคะ วัสดุที่มีความแข็งเนี่ยจะมีความทนทานต่อแรงขูดขีดนะคะ ก็เป็นไปตามที่คุณครูได้พานักเรียนทำการทดลองนะคะ ที่เอากระดาษกับตะปูนะคะ มาทำการขูดขีดกันนะคะ เราก็จะพบว่าตะปูเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากกว่ากระดาษนะคะ แล้วก็ต่อมาวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ก็คือวัสดุที่สามารถเปลี่ยนแปลงกลับมารูปร่างตามสภาพเดิมได้นะคะ เมื่อถูกแรงกระทำแล้วก็หยุดออกแรงกระทำเนี่ย เขาจะสามารถกลับคืนสู่สภาพปกติของเขาได้นะคะ ก็จากการที่ทดลองให้เห็นนะคะ ก็จะมีเรื่องของหนังยางแล้วก็ฟองน้ำค่ะ
ค่ะ วัสดุที่นำความร้อนนะคะ จะร้อนได้เร็วเมื่อได้รับความร้อนค่ะ ทดสอบได้โดยการสัมผัสวัสดุแต่ละชนิดที่โดนความร้อนนะคะ
ครับวัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะครับจะให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้นะครับ ทดสอบโดยการต่อวงจรไฟฟ้าเข้ากับวัสดุที่ต้องการทดสอบปรากฏว่าหลอดไฟสว่างและหลอดไฟไม่สว่างนั่นเองครับ